กราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนว่าฟังไทยและฟังลาวน้องพี่น้องมื้อนี้สาวเงินกะสิพาพี่พาน้องไปปิ้งเขียดน้องพี่น้องปิ้งเขียดปิ้งกบเนาะกินยามเช้าๆพ่อพี่น้องโอเคน้องพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันได้เนาะ ใครเคยกินแน่น้องพี่น้อง ปิ้งเขียดน้องพี่น้อง ตอนนี้กบกับเขียดเฮาก็เอาขี้ออกไปที่เรียบร้อยน้องพี่น้อง นี่ก็กบเอาขี้เอาแล้วนะแต่ว่าเขียดเฮาบ่ได้เอาออกเนาะพ่อพี่น้องเฮาสิมาปิ้งเนาะบัดนี้ ปิ้งใส่เตาเนาะ ปิ้งก็สิตำเอาเนาะพ่อพี่น้อง กบเขียดก็บ่หลายเนาะพ่อพี่น้องหาอยู่หากินก็อึดอยากเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหอมๆแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ถือไผ่แท้เนาะ ใกล้สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง ไฟแห้งโพดหน่อยหนึ่งเนาะสิเอาออกอีก ถ่านไฟแห้งโพดจั่งใดสิไหม้ก่อนสุกเนาะพี่น้องกินบ่แซ่บ เตาก็ลูกบ่ได้เนาะพี่น้อง ดังก็บ่แห้งอันนี้ก็เป็นหมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาสิเอามาจีเนาะ มาจีใส่ ใส่ตำนะพี่น้อง จีสองหมากพอเนาะ เอาไว้ใส่ตำกบเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ปิ้งเขียดก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง ปิ้งเขียดก็บ่หลายดอกเนาะ สุกแล้วเนาะสิมาเคะใส่ถ้วย เอาเอาออกจากไม้ปิ้งนะพ่อพี่น้องออกจากไม้ปิ้งเราก็สิเอาขี้มันออกเนาะหรือว่ากบนี่ก็เอาขี้ออกแล้วเราก็สิปอกเอากระดูกออกเนาะพี่น้องเราสิมาตำเนาะปอกเอากระดูกออก มาตำปอกใส่ครกเนาะนี่ก็เขียดเนาะพี่น้อง เป็นเขียดนะคะสิเอาขี้มันออกเนาะ วันนี้ก็มาตำเขียดกิน ยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มักพริกที่เราปิ้งหรือว่าจีเลยเนาะ ใส่หมักหนึ่งพอเนาะพี่น้อง เราสิมาตำเลยเนาะบัดนี้ ตำเละนิดจังหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง นี่เนาะตำแล้วก็บัดนี้เราก็สิมาปรุงเลยเนาะ นี่ก็เป็นนัวเนาะพ่อพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ก็เกลือเนาะ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง ใส่กับหลายเนาะ ใส่น้อยหนึ่ง นี่ก็ปลาเละพ่อพี่น้อง ปลาเละเฮ็ดเอาเองเนี่ยเนาะบ่แม่นปลาเละปรุงหรอก ตามด้วยน้ำปลาเละ ปลาเละน้อยหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง ใส่น้อยหนึ่งพอ อ่าตอนนี้ก็ใส่ปรุงไปทีเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องนี่ก็สิมาใส่ผักด้วยเนาะบัดนี้ นี่จะเป็นผักบัวเนาะพี่น้อง ก็สิมาซอยผักใส่เลยเนาะว่าให้มันหอมนะพี่น้อง แต่แน่นี่เลยเนาะเพื่อนพี่น้อง อาหารการกินบ้านนอกบ้านนาเนาะก็อึดอยากในจังหน่อยหากินก็ยากเลยเนาะกบเขียดปูปลาก็บ่ค่อยมีปานใด แล้วเราก็สิมาซอยแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเอามีดซอย นิดหน่อยเนาะ ซอยใส่เลย มีไผแหน่เคยกินเนาะเพื่อนพี่น้องก็เคยกินไปคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเนาะเพื่อนพี่น้อง ว่ามี เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งว่า เมนูกบเขียดกิน ตาแรงเพื่อนพี่น้อง บัวถึกเนาะ อันนี้สิมาตำ ตำให้เข้ากันแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องบัดนี้ ซอยผักบัวใส่หอมกุ้มพ่อพี่น้องเลย ผมก็ยังบ่ได้หวีเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินยามเช้าๆเนาะ ข้างหลังนี่ก็ผ้าก็ขาดเบิดเลยเนาะพ่อพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ซื้อใส่ใหม่เนาะ ผ้าเรือนครัวน่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตำเลยเนาะพี่น้องก็ตำให้เข้ากันเลยเนาะ ซำนี้ก็ไล่เนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ ตำไปที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง นี่เนาะ ตำเขียด อันนี้คืออาหารเช้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตำเขียดเนาะใครเคยกินคอมเมนต์มาให้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง